พระอะไรพระ พระเท่าไหร่
สามสิบห้าครับผม
พระสามสิบห้า วันนี้ฉันเสร็จแล้วเขาจะไปโคราช งานอะไรเขาไปรู้ที่โคราชอ่ะ ว่าเกี่ยวข้องเรายังไงก็ไม่รู้ พระ เผาศพพระหรืออะไร ที่ ประชังเขาใหญ่เหรอว่าไง มันมาเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรก็ไม่รู้ เหรอ เรา ยัง ไม่ชัดว่า มันมาเลยมาเกี่ยวข้องกับเรานี่นะอันนี้มูลเราไปเนี่ย พระพระพระสิบห้าหรือพระ
สามสิบห้าครับผม
เออพระสามสิบห้า วัดกรรมฐาน ส่วนมากไม่มีเณรนะ ท่านท่านไม่รับเณร ถ้ากรรมฐานท่านอยู่ในป่าท่านไม่รับเณร ในวัดนี้ก็ไม่รับ ก็มีได้รับเณรหนึ่งไว้นั่น ก็ได้พูดอยู่นี่นะ ตอนเงียบๆมันไปทำบั้งไฟเล็กไปจุดชิดๆอยู่ในป่า ก็ได้เณรเดียวเท่านั้นนะ มันไม่มีเพื่อนมีฝูงเล่นด้วยไปเล่นกับพระท่านจะเขกเอาดีมันไปยุ่งท่านไม่ได้เนี่ย มันจะจุดบั้งไฟเล็ก เห็นอย่างนั้นแหละว่าไง วันนี้ไม่เคยรับเณรไม่เลย ส่วนมากกรรมฐานที่ท่านเที่ยวเดียวจริงไม่มีเณรไม่มี แต่วัดป่าบ้านตาดนี่ก็ไม่มี ก็มีมีก็อย่างว่านะ มีเณรบั้งไฟเล็กนะ ไปจุดชิดๆอยู่ในป่า ประโดบันดาลนั่นนะมันเทวดาบอกก็ไม่รู้นะ อยู่ลึกๆอยู่นะ มันบันโดบันดาลอะไร ประมาณสองทุ่ม เราเดินโยกม อยู่มันเป็นอะไรในจิตนี้แหละ เดินบุกเข้าไปในทางโยกมซึ่งไม่มีใครเดินในทางนั้นนะนั่นแหละเดินไปทำจุดบั้งไฟแล้วแหละบั้งไฟแล้ว ชิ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  ตามเข้าไปแล้ว โอ้ตัวสั่นเลยนะ มันตัวสั่นมันไม่คาดจะคิดว่าใครไปจะไปเห็นในนั้นนะ <laughs> เขากันอยู่ สามวัน มันโศกเศร้าเหงาไหวสามวัน เราก็ไม่พูดถึงเลยละ เพราะโทษเตรียมตัวมันอยู่ในสามวัน จนกระทั่งล่วงไปสักสี่ห้าวันเห็นดูลักษณะมันนั่นแล้วจึงเรียกมา สอน ไอ้มาลงทัณฑกรรมนี่ตะวันตกศาลาเลย เอาจอมปลวกขุดจอมปลวกมาถมที่มันต่ำ ให้ทำวันละหนึ่งชั่วโมงสามวัน เรียกว่าทัณฑกรรมตามหลักพระวินัยมี มันก็มีเน้นเดียวมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เสร็จแล้วให้พรให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาครัง เนวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพภูเรนตุสังกปา จันโทมนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวโนสุขังภะลังภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภาวันตุเต สาธุ เออเออ มาบ่ไหว เออ เหลือ แล้วเห็นโจกก็ยังมุเศร้าดิ บัวสมหมายในโจกอ้าว สมหมายมาเหลือวะ มองหาไม่เห็น สมหมาย ว่าจะหาด้วย
ครับ
ท่านจะหาอยู่เลย
ทันอยู่ครับ
อ๋อ ไม่ได้จะ ไปโคราชแล้วเนี่ย
โดยกัน
ไม่ได้จะไปโคราชไปข้างโคราชเลย
โดยกัน
จุดเด็ก ข้างตัวไหนล่ะเลยโคราชไปเหรอ
เขาใหญ่
ครับ
เหรอ
ครับ เลยไป
อยู่เลยโคราชไปเหรอ
เลย เลยปักไปถึงปากช่องแล้วครับ เลยไป
ปากช่องเหรอ
ครับ
จะไปข้างที่ปากช่อง ไปโคราชเนี่ยก็ต้องค้างคืน วันนี้ต้องค้างคืนที่โคราช คืนหนึ่งถึงจะได้กลับมานะ
ครับ
มีงานอะไรบ้างเราก็ลืมลืมจะเลย
ไป ไป
นะ
รับพระป่า แสดงธรรมแล้วก็รับพระป่าแล้วก็เผาศพครับแค่นั้นครับ
นะ
ไป แสดงพระธรรมเทศนารับพระป่าช่วยช่วยโลกแล้วก็เผาศพ แล้วก็กลับไปค้างที่เขาใหญ่ท่านอาจารย์อุทัย
ไปข้างที่เขาใหญ่ท่านอุทัยเลย
ครับ
นั่น เขาใหญ่ท่านอุทัยเลยเป็น ที่พักข้างของเรา แล้วมีกุฏิไว้ใช่ด้วยนะนี่ กุฏิไว้ที่ วัด ที่ท่านอุทัยอยู่ทุกวันมีกุฏิ แล้วสร้างไว้เราเลย ดูมันก็รู้นี่ นอกนั้นก็เป็นกระต๊อบกระแทบไปแล้วมาทำหลังใหญ่โตขึ้นตรงนั้น หลวงตาจริงๆไม่เห็นใหญ่โตอะไร นั่นเห็นไหมกุฏินั่นนั่น กุฏิหลวงตานั่นนั่น นั่นดูที่กุฏิหลวงตา ว่า มาพักที่นี่ นี่สามปี กุฏิ กระต๊อบเล็กๆก็ได้สามปี หักรบโค คือมันพอแห้งแล้วก็ปวกกินกินรบโค ถ้ามันยังไม่แห้งปวกยังไม่กิน พอพอต้นเสาแห้งปวกกินรบ ที่หลังที่สามเลย เขาไปเห็นแล้ว เขาเลยส่งเงินมาปลูกกุฏิหลังนี้แล้วไปร้องโห่ร้องไห้เลยกุฏิหลังหลังนี้แล้วหลังสุดท้ายเลย ไปที่นั่นมีพระอยู่ด้านโอ เขาไปถามดูไหนกุฏิท่านอาจารย์หลังไหนวะ นี่วะ ผมมองไปเห็นนะเฮ้ยวะ เขาไม่อยากเชื่อ แล้วแล้วเปิดประตูให้ดูวะ มันก็ให้เปิดประตูมันก็ไม่มีอะไรนะ บาตร ก็ยังไม่มีนี่เพราะมาฉันอย่างนี้ยังไม่ได้ขึ้นไป พอมีหนังสือเล่มหนึ่งเอาไว้สูงสูง เอาเอาวางไว้ แค่สูงสูงอ่ะเท่านั้นอ่ะตรงนั้นไม่มีอะไร เออไปก็ไปร้องไห้อยู่กุฏิหลังนั้น เออชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศไทยแล้ว แล้วเวลามาดูกุฏิหลังเท่ากำปั้นนี่ว่างั้นนะ ลูกศิษย์ทั้งเทพแหละเขามาทอดกฐิน มาก็มาร้องไห้อยู่นี่ ว่า ดูกุฏิแล้ว มันสลดสังเวชว่า ให้ละ ไปพอไปถึงปั๊บเขาจึงส่งเงินมา มาปลูกกุฏิหลังเลยนะหลังอยู่ทุกวัน ก็เรายังไม่ได้ สั่งได้บอกว่าไงเขาส่งตูมตามมาเลย แล้วส่งกลับคืนน่าเกลียดไม่ถูก เราก็ต้องรับไป แล้วต่อไปก็ถึงสั่งทีหลังสั่งทั่วไปหมด ถ้าใครส่งเงินมาเราให้ให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าเรายังไม่ตกลง ส่งมาเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จบอกเลย ทีนี้ตั้งอันนี้เป็นเหตุ พระพุทธเจ้าอยู่หอปราสาท ศรีราชาราชกุมารอยู่ หอปราสาทเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เสด็จออกทรงบำเพ็ญทรงบำเพ็ญอยู่ในป่า เมื่อพระราชสีหกปีสำเร็จแล้ว สำเร็จ พระอะไรป่า เอาไว้ก็สอนพระลุกขโมเสราชา ให้สอนให้ไปอยู่ในป่าในเขา ไม่ได้บอกว่าให้ไปอยู่หอปราสาทราชมนเทียน พระองค์เองเสด็จออกมาจากหอปราสาทก็ มาอยู่ในป่าเวลา บรรลุธรรมหรือตรัสรู้ธรรมตรัสรู้ในป่า แล้วก็สอนพระให้อยู่ในป่า ทุกขโวเสนาสนังนั่น ทุกวันนี้ยังเป็นธรรมที่เด็ดขาด ไม่สอนไม่ได้นั่นฟังที่นะ สอนธรรมลุกขโมเสนาสนัง พระเจ้าทั้งหมดแล้วท่านทั้งหลายไปอยู่ตามลุกขมูลร่มไม้ ในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผาป่าช้าป่ารกชักนั่นเห็นไหม ในที่แจ้งรอมฟ้า แล้ว อันเป็นสถานที่สะดวกสบายปราศจากสิ่งรบกวนบำเพ็ญสมณธรรมได้สะดวก แล้วจงพากันอยู่และบำเพ็ญในสถานที่เช่นนั้นตลอดชีวิตเถิดนู่นน่ะไม่ไปบอกธรรมดานะตลอดชีวิต เป็นอะไรพระพุทธเจ้าได้เลยเอาไว้ ออกมาแล้ว เขาว่าป่า ไอ้ที่ลุกขมูลไม้ไปที่อยู่ที่พระอาศัยของพระเอาเป็นสมณธรรมของพระตลอดชีวิตไปเลย ไม่บอกให้หวนกลับไปหอปราสาทไม่ว่า แล้วองค์ใหญ่ตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรมขึ้นมานี่จะอยู่ในป่าเขาสมากต่อมาก สายงานของพวกเรา สำเร็จมาจากป่านะอืมพุทธังสรณังคัจฉามิพระพุทธเจ้าทรงสำเร็จมาจากในป่าเมืองพาราณสีหรือใช่ไหมพาราณสีนะ มันอยู่นานแล้วลืมนะ แล้วสาวกทั้งหลายก็สำเร็จในป่าแล้วล่ะออกมาเป็นสาระของพวกเราสังฆังใช่ไหมพุทธังธรรมังสังฆังใช่ไหมทางเกิดในป่าทั้งนั้น มาสอนพวกเรา ใครจะอวดดีอวดดีไป ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า พระสงฆ์สาวก จม คนคนนี้จมพระองค์นี้จม ไม่มีความเจริญนะ เราจะเห็นคุณค่าของการอยู่ในป่า ในเวลาคับขันนะก็ มันเห็นชัดเจนมากอะ อยู่ในป่าธรรมดาเป็นอย่างหนึ่ง ขยับเข้าไปในที่น่ากลัว หวาดเสียวทั้งกลางวันกลางคืนนั่นเป็นอีกอย่างหนึ่ง สติ กับจิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลานั่นคือความเพียรตลอด แล้วที่จะเกิดได้ยังไงคนกลัวตาย มันกลัวจะตายเลย สติรักษาตัวตลอดเวลา อยู่ที่ไม่เกิด แล้วก็ ขับเปิดตลอดสติติดตัวติดตัวอยู่จิตจะไม่ฟุ้งซ่านไปไหนอ่ะ จะสงบเย็นเย็น ท่าน ท่านที่บำเพ็ญมาแล้วถ้าเข็มขวดมาแล้วจึงมาสอนพวกเรานะไม่ใช่มาสอนสุ่มสี่สุ่มห้า ตัวอยู่หอปราสาท เห็นพระท่านอยู่ในป่าไปหาว่าพระท่านวิพระที่อยู่ในป่าเป็นพระวิกลจริต มันเลยบ้าไปแล้วพระองค์นี้นะ พูดทำมันชัดๆพระองค์นี้เป็นนักเทศด้วยนะอืม มันเทศหากินข้าวต้มขนมเขาอยู่ไม่ได้เทศเพื่อเพื่อทำ มันเลวขนาดไหนพระองค์นี้นะ พูดให้มันชัดๆอย่างนี้ แต่พูดมันเป็นมันยังเป็นได้เราพูดตามหลักความจริงทำไมจะพูดไม่ได้วะ พระอยู่ในป่าเป็นพระวิกลจริต ว่าอย่างนี้ ความหมายก็คือว่าจะพูดกระแทกอย่างด้านพระที่อยู่ในป่า ด้วยกิเลสตัณหาตัวเองกระแทกอย่างด้านคือกิเลสตัณหาถ้าพูดเป็นธรรมแล้วพูดไม่ได้ พระพุทธเจ้าไล่พระเข้าอยู่ในป่าตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ เหตุใดพระอยู่ในป่าจะเป็นพระวิกลจริตและมียาวเลย ถ้าไม่ใช่เลยเทวทัตไปก็ ที่พูดเพื่อกระทบกระเทือนกระแทกอย่างนั้นด้วยอำนาจของกิเลสต่างหากจึงพูดออกมาได้ในคำเช่นนี้ถ้าเป็นธรรมพูดไปได้ว่างั้น ก็ตำราเห็นว่าเจ้าใจเรียนว่าจะไป มา มาโม้มาอวดได้เหรออืม สอน ลุกขบูเส้นยาขึ้นแล้วเนี่ย พอบวชปั๊บพระว่านี่ขึ้นต้นเลยนะ พระทุกองค์ต้องได้รับ ลุกขบูเส้นยาสนังนิสายปะพัชญาแต่เจยาวชิวาหุสาโหกันพระอาจารย์ก็หมดแล้วท่านทั้งหลายไปอยู่ตามลุกขมูลร่มไม้ในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผาฟังที่นะป่าช้าป่าเรียกชาที่แจ้งเราฟังอันเป็นความสะดวกแก่การบำเพ็ญสมณธรรมนั่น จง อยู่และบำเพ็ญในสถานที่เช่นนั้นตลอดชีวิตเถิดฟังที่นะ ไม่ได้ธรรมดาตลอดชีวิตพระพุทธเจ้าให้อยู่และบำเพ็ญในสถานที่นั้น เอามาจากกันที่ใครเป็นศาสดาของเราทุกวันก็มีศาสตร์พระพุทธเจ้าเท่านั้น นอกนั้นเราเป็นครู เป็นสอนได้ยังไงตั้งแต่ตัวตัวเองสอนตัวเองก็ยังไม่ได้เรื่องได้ราว พระพุทธเจ้าสอนพระองค์จนเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจึงมาสอนโลก เราสอนเราก็ไม่ได้เรื่องเราจะไปสอนคนอื่นให้รู้เรื่องรู้ราวได้ยังไง นอกจากมันจะเสลสลายไปว่าพระอยู่ในป่าไปพระวิกลจริตเท่านั้น มันเป็นบ้าสดๆร้อนๆสอนคนให้เป็นคนดีได้ไงคนบ้าสอนพระบ้าสอนคนว่าเออ นี่แหละพระบ้าสอนคน แล้วจะให้เป็นคนดีพระดีได้ไง เอาไปยันกันอย่างนี้มันกล้าพูดนี่กล้าอืม เหนือหมดนี่พูดจริงๆไม่มีคำว่ากล้าว่ากลัวในสามแดนโลกธาตุกล้าอยู่ในนี้หมดแล้วจึงกล้าพูด หรือว่ากล้ามันก็เลยกล้ากลัวก็เลยกลัวไม่มีในแดนสมมุติ ในสิ่งที่ออกมาพูดเวลานี้ไม่มี กล้าก็ไม่มีกลัวก็ไม่มี มีแต่คำล้วนเหลือไปหมดแล้ว คือพูดในถนัดชัดเจนทุกอย่างเรา เอากิเลสตัณหาเอาเครื่องมาฐานมาอวดทำมีอย่างเหลือ ทองคำธรรมชาติทั้งแท่ง สูงขนาดไหนทำพระพุทธเจ้า แล้วเอาเครื่องเอาฐานอย่างที่ว่านี่มาอวดอวดได้ยังไง ก็เครื่องก็ฐานอยู่ที่ไหนมันก็เป็นเครื่องเป็นฐาน ขอให้เดินตามแนวทางของศาสดาเอกนะ ใครจะตกนรกว่า หลวงตาบัวจะไปตกแทนได้เลยแทนพระพุทธเจ้าไม่ต้องไปฟ้องร้องพระพุทธเจ้าว่าสอนโลกทั้งหลายไปสอนนิพพานตามสวากขาธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วเวลาพระองค์สอนแล้วเขาไปปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าแล้วตกนรกหมกไหมเป็นแถวกัน จะพาไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่า นี่ไม่เห็นไปฟ้องมีพระพุทธเจ้าดูเอา ว่าไง ดูทุกวัน เราไม่ได้ไปต่อว่าพระพุทธเจ้าได้เพราะไม่มีที่คาดที่คานแต่พระพุทธเจ้าท่านดุเอามี โกนุหะโสจิมานันโดนิจังปัจจริเตสติ อันตกาเลนะโอนาถาปฏิปานกเวสถาก็เมื่อโลกสันนิวาสนี้มันเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้หัวใจของสัตว์โลกอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน เพราะอำนาจของกิเลสนั้นแล้ว ยังมาเลื่อนเลืองหัวเราะกันได้อยู่เหรอนั่น ทำไมจึงไม่สาะแสวงหาที่พึ่งนี่พุทธภาษิตหรือพุทธโอวาทของพระพุทธเจ้า ยังมาเป็นบ้าหัวเราะกันอยู่เหรอนั่น ฟังสิโกนุหะโซจิมานันโด ท่านนะท่านว่าคือถ้าภาษาเราเรียกว่ารำคาญเหลือเกิน มันหัวเราะลั่นกันอยู่ในกองไฟกลางกองไฟเผาหัวมันอยู่นั่นนะ คือท่านผู้สุพ้นจากกองไฟแล้วท่านก็ดุเอาบ้างสิ โกนุหะโซ จิมานันโด ทำพระพุทธเจ้าเด็ดขาดขนาดไหนเด็ดขาดตลอดมา ไม่มีกิเลสตัวใดที่จะเหนือธรรมพระพุทธเจ้าไปได้ ศาสดาองค์เอกทุกองค์เหนือกิเลสทั้งนั้นขาดกิเลสขาดสะบั้นขาดสะบั้นจึงได้มาเป็นศาสดาสอนโลกทำเป็นธรรมสอนโลกด้วยกำจัดกิเลสทั้งมวลให้สิ้นซากไปได้ ทรงบรมสุขเต็มหัวใจหัวใจนั่น ถ้าปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าแล้วเป็นอย่างนั้น ถ้าปฏิบัติตามกิเลสตัณหาแล้วมันก็จมเรื่อยเลยจมมันอย่างนั้น เอาละวันนี้นะพุทธเจ้านี่ออกจากนี่ยังจะได้ไปโคราช พอฉันเสร็จแล้วก็ออกเดินทางไปโคราชมันก็จะค้างคืนหนึ่ง แล้วก็กลับมา อะไรให้พร
หลวงพ่อเจ้าขา
ฮะ
ยังไม่ได้กราบเรียนให้ทราบในเรื่องพานภายในคือความคิดที่สั่งสมทุกข์ขึ้นมา ถ้ามองเห็นว่าเป็นกิเลสก็แก้ไขได้แล้วก็ไปหาบัณฑิตคือระดับของพระสี่ระดับที่กราบเรียนไปแล้วเจ้าค่ะเป็นผู้ช่วยแก้ไข
ระดับไหนที่ระดับที่กลับเนี่ยแล้วระดับไหนล่ะ
อ้าวก็โสดาสกิทาคาอนาคาแล้วก็อย่างหลวงพ่อเนี่ยแหละค่ะ
หลวงพ่ออะไรมันเป็นโสดาเดียวนี้นะมันไม่ได้เป็นโสดานะ ให้
ของหลวงของหลวงพ่อเหนือเหนือสุดแล้วก็แก้ได้
เข้าใจไหม มันมีตั้งแต่โสดามันไม่มีมันไม่มีโสดาเลย
อันนี้เป็นอ่าร่วมบุญอ่าค่าเช่าจานดาวเทียมหนึ่งหมื่นประจำเดือนนี้เจ้าค่ะ
เอาละ เออเออพอใจ โอ้จากนี้ไปโคราชก็ตั้งสามสามร้อยกิโล รู้ว่าสามร้อยสิบห้ากิโลนะ ถึงโคราชไปใช้เลขด้วยกัน ใกล้ ไปฆ่ากันคืน แล้วเผาศพ พระองค์ไหนมันเกี่ยวโยงกับเราอย่างไรก็ไม่ทราบ
พา
ฮะ
ชื่อหลวงปู่พาว่าไงว่าเป็นลูกศิษย์ ท่านอาจารย์มีค่ะ
เออ
ท่านอาจารย์มีสูงเนินนะคะ
เออสมเด็จคุ้นกัน
แล้วก็รุ่นเดียวกับ
เออ มีส่วนเกี่ยวโยงกันละ
อายุ
อาจารย์มีนี่ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ท่านปฏิบัติเรียบร้อยตลอดมาตั้งแต่เราเรียนหนังสืออยู่วัดสุทธจินดาโคราช ท่านอยู่สูงเนิน ท่านอยู่วัดป่านะสูงเนินเวลาท่านมาโคราชท่านจะไม่ไปพักวัดไหนท่านจะเข้ามาพักวัดสุทธจินดาและกุฏิเรากุฏิเรามันใหญ่ มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่นั่นเยอะท่านมาพักกับเราจึงคุ้นกันมาตั้งแต่เรียนหนังสือ พอออกจากนั้นเราก็ออก ปฏิบัติเลย จนกระทั่งปฏิบัติมาจนยังเต็มเหนียวแล้วจึงกลับไปพบกันกับท่านอีกโอ้ยท่านดีใจมากเออขึ้นเลยจะกันอีกเออจะมาหามาได้ยังไงเนี่ยคือท่านอยู่ในมวกเหล็กลึกๆนะ เราทราบว่าท่านอยู่นั่นเราก็บุกเข้าไปเลย เข้าไปหาท่าน เฮ้ยถ้ามาหามาได้ยังไงมันอยู่เนี่ยอ๋อครูบาอาจารย์อยู่ที่ไหนไปได้ทั้งนั้นแหละแล้ว โอ้ยท่านดีใจนะท่านลื่นเริงกับเรานะ เมตตา เพราะตั้งแต่เรียนหนังสือก็คุ้นกันอยู่แล้วพอเรียนหนังสืออยู่ท่านก็ทราบว่าเราออกปฏิบัติไปอยู่กับหลวงปู่มั่นแล้วก็นานแสนนานจนกระทั่งหลวงปู่มั่นมรณภาพไปหลายปีแล้วจึงได้ย้อนกลับไป แล้วไป ไปพักกับท่านที่สูงเนิน วัดป่าสูงเนินโอ้ยท่านดีใจมากนะอืม แล้วก็ไปอยู่ท่านไปอยู่มวกเหล็กเราก็บุกก็ไปหาท่าน จนจนท่านรู้สึกท่านตื่นเต้นเมตตามากนะเฮ้ยจะมามาได้ยังไงเนะโอ้ครูบาอาจารย์อยู่ที่ไหนไปอะไรทั้งนั้นแหละแล้ว ท่านลื่นเลย แล้วอยู่ที่สูงเนินเราก็ไปพักกับท่าน ท่านเมตตามากอยู่นะกับเรารู้สึกท่านเมตตามาก ถ้าเป็นพระ ลูกศิษย์ ท่านผู้ใหญ่เป็นฝ่ายมานิกายนี่คือพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นไม่ให้ยติเห็นไหม ท่านสั่งเอง ไม่ต้องยติยติหาอะไรท่านว่างั้นนะ มรรคผลนิพพานไม่ได้อยู่กับยติไม่ยติไม่อยู่กับธรรมยุทธ์มหานิกายนะ อยู่กับการประพฤติปฏิบัติ ไม่ไม่ห้ามสักขวรมัคควรทั้งธรรมยุทธ์มหานิกายเป็นชื่อเฉยๆท่านว่าเอาปฏิบัติให้กงแนวตามนี้ ถ้ายติแล้วมันจะเป็นฝักเป็นฝ่ายไปเพราะโลกถือสมมุติท่านว่าถ้าท่านยติแล้วพวกของท่านมีซึ่งมีจำนวนมากจะเข้าท่านไม่ติดนั่นเห็นไหมท่านเห็นประโยชน์ส่วนใหญ่ไม่ต้องยัดว่างั้น เพราะเมื่อท่านเป็นพวกคนท่านเป็นพวกท่านเหล่านี้ก็เข้ากันได้หมดคณะของท่านเป็นคณะใหญ่นั่นว่าเพราะฉะนั้นท่านถึงมัธยตินะ หลายองค์ บรรดาลูกศิษย์ฝ่ายมหานิกายผู้ใหญ่ เป็นขั้นผู้ใหญ่นะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะท่านท่านไม่ให้ยติเลย เนี่ยท่านสั่งเองแล้วท่านพูดเองซะด้วยนะ ท่านพูดอย่างเด็ดซะด้วย มันสำคัญอะไรภาษา ธรรมยุทธ์มหานิกายมันชื่อแต่แต่ไก่เขาก็มีท่านว่ามันอยู่กับข้อปฏิบัติต่างหากท่านว่างั้นนะ ท่านพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเล่าเอง แล้วท่านเหล่านี้แหละยังยังอยู่ทุกวันนี้นี่ก็ อาจารย์มีก็เสียแล้วนี่อาถิท่านกายพระธาตุเห็นไหมล่ะ นั่นมีธรรมยุทธ์มหานิกายที่ไหนอัฐิกายพระธาตุ ขอให้ปฏิบัติดีเถอะนะ อยู่ที่ การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่อยู่ที่ชื่อที่นามนั่นธรรมยุทธ์นี่มหานิกายอะไร เราไม่ไปสนใจนะชื่อนั่นชื่อนี้ขอให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันจะเข้าถึงกันทันทีนะ ธรรมนี่เข้ากันได้สนิททันทีนะ มันถ้าเป็นเรื่องโลกเรื่องสงสารแล้วเข้ากันไม่สนิท มันผิดกันอย่างนี้นะ ให้พรได้ยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
เออเอาให้พรให้พรแล้วจะไปละฮะ
นะครับ นะครับ หนึ่งแสนบาทครับ
ฮะ
หนูมาจากญี่ปุ่นให้เขาก่อนนะคะ
มาจากมาจากญี่ปุ่นถวายหลวงตาหนึ่งแสนบาท
ตอนนั้นหนูว่าถวายแสนหนึ่ง
เออ
นี่ครับ
วันนี้ถวายอีกแสนหนึ่งค่ะ
หนึ่งแสนบาทถวายหนึ่งแสนบาท
โอ้ด้วยแสนบาท
ครับ
ที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ
วราพร
ค่ะ
ดวงเทศครับ
ดวงเทศเหรอ
ครับ
ที่ว่ามีร้านอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ
ฮะ
ที่มีร้านอยู่ที่
วราพร
ค่ะ
ดวงเทศ
ครับ
ค่ะ
โตเกียวญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บริจาค
ค่ะ
หนึ่งแสนบาทเออพอใจ
ค่ะ
สาธุ
เราพอใจละเออ
จำหนูได้ไหมคะสองปีที่แล้วหนูมามาถวายอีกแสนหนึ่งนะคะ
เออ เออ
ว่าจำได้ไหมครับ
เออ
ว่าเมื่อสองปีที่แล้วมาถวายหนึ่งแสน
เออ ปีนี้มาถวายอีกหนึ่งแสน
ครับ
เออ
ค่ะ
ปีหน้าวันหน้ามาอีกหนึ่งแสนนะ ข้าวเมื่อมันได้มันก็หวังมันจะเอาเรื่อยๆเลยที่
ไม่ไม่ใช่อ่ะคืออย่างนี้ตอนนี้ไม่รู้เมื่อไหร่หนูจะได้มาพ่อหนูไปเช็คกับหมอหมอบอกว่า
จะว่าไง เออ อ่า เราจะให้พอเราจะไปธุระของเรา
เป็นเป็น
เนี่ยทั้งทั้งทั้งพูดทั้งคุยทั้งมองดูนาฬิกานั่น
ขอท่าน ขอให้หายเอาเลย
นาฬิกาทางนั้นก็บังคับ
อยากจะ คุยกับท่านหน่อย
ทางนี้ก็ให้พูดย่นเข้ามาย่นเข้า
ขอเลยขอเลยไม่ต้องคุย
เพราะว่าหนูจะฟังหลวงตามหาบัวคืออย่างนี้นะคะหนูไปเช็คเมื่อวานนี้หนูเป็นเนื้อใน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 ตัวอ่ะเป็นมะเร็งหรือเปล่าก็ไม่รู้ช่วย
มานะ อะไรอะไร อ่า เออขี้เกียจพูดแล้วได้พอ
ไม่สบายครับขอเมตตาหลวงตา
เออ เออ เออเออเออ
อ่าเอาแล้ว
รับเมตตาน่าจะเมตตา
อ่า อ่า
อิชิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจโตสาเพภูเรนโตสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวโนสุขังภาลัง เออไปแล้วที่นี่นี่จะไปโคราชไปก่อน ไปโคราชไม่ใช่หรือ
ปากช่องอะครับ
ปากช่องเหรอ
ครับ
แม้แล้วปากช่องกับโคราชละผ่าน ผ่านโคราชกับปากช่อง วันนี้ข้างที่ปากช่องอันนี้ไปหมดเลยวันวันนี้จะไปหมดเลย เพราะไม่มีใครฉันมากวันนี้เราจะเอาไปหมดเลย อืม เออ แต่ข้างที่ ปากช่องคือ เออ แล้ววันพรุ่งนี้กลับ เออไปละ